อ๋อครับก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็มีวัยรุ่นนะครับ เอ่อเหมือนจะทะเลาะวิวาทกันครับ ก็ไล่กันมาจากฝั่งนู้นนะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งใส่เสื้อขาวนะครับและอีกสองคนเนี่ยใส่เสื้อสีดำนะครับ และเอ่อถือมีดมาสปาต้านะครับคนละเล่มนะครับอีกคนหนึ่งก็ มาต่อยกันตรงนี้ก่อนนะครับจุดนี้รอบนึงก่อนแล้วก็อีกคนที่ถูกทำร้ายนะครับก็ถอยเข้าไปในนู้นถอยเข้าไปเสร็จแล้วก็เอ่อ อีกสองคนเนี่ยก็ถอยกลับมากำลังทำท่าจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ผู้เสียผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็เดินตามเข้ามานะครับเดินตามเข้ามาแล้วก็มาเถียงกันตรงนี้พักหนึ่งเถียงกันเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ ตะลุมบอลกันอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็ได้เลือดแล้วครับ แล้วเหมือนจะโดนแทงโดนแทงเสร็จแล้วก็เซมาตรงนี้แล้วก็ ผู้ผู้เสียหายก็ล้มไปตรงนี้ครับคราบกองเลือดก็กองอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ครับผู้ก่อ
แผลฉกรรจ์อยู่เหมือนกัน
ผู้ก่อเหตุในมาทั้งหมดกี่คนนะครับ
สองคนครับ
สองคนและอีกฝ่ายหนึ่งครับ
อีกฝ่ายหนึ่งมาคนเดียวครับ
คนเดียวแล้วเขามีการด่าเรื่องอะไรกันครับ
เอ่อเห็นเขาว่าเขา วัยรุ่นมองหน้ากันเฉยๆครับ
และแถวนี้เคยมีเหตุการณ์นี้บ่อยไหมครับ
เอ่อไม่บ่อยครับส่วนใหญ่จะเป็นทะเลาะวิวาทกันก็จะเป็นเรื่องกลับรถตรงนี้บริเวณนี้ครับจะมีปัญหาเรื่องกลับรถเยอะมากเลยแล้วก็ตีกันนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นกรณีวัยรุ่นทะเลาะกันมากกว่าครับ